สวัสดีค่ะ มื้อนี้เก็บบัวแดงเบิดมือค่ะ พี่น้องบ่ค่อยมีบ่ได้มีเวลาไปตอบเลยค่ะ เดี๋ยวมื้อแลงจังสิไปยามพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้เก็บบัวแดงไปขายเบิดมือเลยค่ะ พี่น้อง เทิงมัดบัวเทิงเก็บบัวก็สิแล้วกับค่ำเนาะค่ะ และสิพาพี่น้องไปขายบัวแดงยายขันพาพี่น้องไปขายบัวแดงค่ะ ขายน้ำบ้านค่ะ <laughs> มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่ายายขันไปขายจังไหนเนาะค่ะ เก็บบัวจักถังล่ะ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เก็บบัวเจ็ดถังค่ะพี่น้อง มันห่อนเนาะค่ะ มันเอาก็เลยเก็บก่อนบัวอ่อนๆ บัวงามๆอ่อนๆเลยค่ะ มันลวกค่ะพี่น้องก็เลยเก็บก่อนเนาะค่ะ เมื่อสิพาพี่น้องไปขายบัวกับยายขันค่ะยายขัน ไปเบิ่งน้ำกันค่ะพี่น้องขายน้ำบ้านเจ้าของนี่แหละชีวิตประจำวันเนาะค่ะเราเก็บก่อนแล้วเราก็เอาไปขายอย่างสี่สิพาพี่น้องไปเบิ่งค่ะ ว่าขายจังใดเนาะค่ะ พี่น้องย่างขายน้ำบ้านเจ้าของ จังมัดแม่ สามสิบเอ็ดมัดค่ะ บัวเจ็ดถังในสามสิบเอ็ดมัด บัวงามๆยายขันทองสิพาไปขายบัว งามอีหลีพี่น้องเลยกินกับป่นกับแจ่วกับลาบกับก้อยแซ่บเมิดกับตำบักหุ่งกับแซ่บบัวอ่อนๆค่ะ ไปพี่น้องไปขายบัวน้ำกัน
ถือเอาแต่เงินทอน
ไปพี่น้องไปน้ำกัน บัวงามๆ
มันมันสิใหม่เว้ย
<laughs> นี่นะคะ ในขันทองเห็นแล้วมัดเรียบร้อยเก็บเรียบร้อย แม่แล้วก็สิไปขายให้จังซี่นะคะทุกเทื่อบ่ได้ถ่ายเนาะค่ะเพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดแนวกินอยู่ขายขายนำหมู่บ้านเจ้าของนี่แหละค่ะพี่น้อง เอาแม่เงินอะ สี่สิบบาท
เป็นเอ็นเม็ดสิ งานอยู่ ต้นที่อยู่อยู่เฮียนนี่
ไปสามสิบเอ็ดมัดค่ะวันนี้ วันละสิบบาทเฮ็ดวันละสิบบาทค่ะพี่น้อง เบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวทำมาหากินอยู่แบบพอเพียงปลูกแล้วก็ เฮ็ดปลูกแล้วก็พอได้
เอาไปเด็ดนี่ มันก็เอาไปขายหน่อย
พอได้ พอได้อันนั้นนะพี่น้องพอได้หาซื้อได้อยู่เนาะกินค่ะ
ก็เอาไปขายสิ อันละสิบบาท
พี่น้องขาย
ไปหาถุงยางมาแจน
เอา หาขอทุกอย่างข้างบ้าน ขายข้างทางเลยค่ะยังว่ากับขายข้างทาง สามมัดนะคะพี่น้องอันนี้ ไหวจังน้อยหามัดค่ะพี่น้องเพิ่นอุดหนุนหามัด ขายน้ำข้างทางขายได้แล้วหามัดค่ะ หกมัดค่ะเพิ่นอุดหนุนหกมัดเลย บัวแดงงามๆขายง่ายๆ
แก้วแก้ว
หกมัดค่ะ
เจ้าก็สิกินแล้วเอาใส่ตู้เย็นไว้ละ
พี่น้องเลยหกหกมัดแล้วค่ะขายเราหกมัดขายข้างค่ะพี่น้องไปต่อไปต่อ ขายต่อค่ะ
เอาไปเสิร์ฟไว้ลากัน เสิร์ฟแล้วเอา
ขายอีกพี่น้องเลย ขายง่ายพี่น้องขายง่าย กรอบๆค่ะกรอบๆ พี่น้อง
มันก็เฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะ
พี่น้องป้าอันนี้มัดหนึ่งค่ะ พี่น้องไปขายต่อไปขายต่อค่ะ ขายได้แล้วเจ็ดมัดค่ะ
เดี๋ยวไปไฟซ้ำไว้ดอกอีข้านไป
อย่างพี่น้องขายตามเฮียนนั่นสิละค่ะพ่อได้ ซื้อเนื้อยูเนื้อกินนะคะพี่น้อง เห็นว่าจะไปหาหัวบัวมาปลูกอีกอยู่ค่ะ หัวเริ่มบ่ออกแล้วนะคะ
อ้าวมาเฮ็ด
นี่คงเป่าอันนั้นเนาะ
เอามาเอามาโอ้ยสิเป็นลมแล้ว กูน้ำทายกับน้ำทรายกูขายกับขาย
เราไปขายถึงก็มากไม่เสีย
บัวอ่อนๆค่ะ
มาเท่าไหร่คะ
มัดละสิบบาทค่ะ
โอ้ยคืออ่อนคือสั่นไปเลย
บัวอ่อนๆเนาะมันบ่ทันนั่น
เป็นแล้วบริขายเนาะเอาสั่นๆซะแล้วไปเอ้ย
พ่อแม่มันเปื่อย มันอยู่ในถังอะมันร้อน อากาศร้อนมันเปื่อยก่อนเลยเก็บขายอ่อนๆเลย
แมนอยู่ เอาใส่ เอาพี่เอาพี่เอาพี่ ไปทางนี้
เขาพาไปต้องตัวเขาด้วย
สามสิบบาทนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
<laughs>
ห้าสิบบาท
ค่ะขอบคุณค่ะ พี่น้องไปต่อ
ไอ้เพื่อสื่ออะไรเขาคิดปะนี่เนาะ ขายดีแค่ละมือไปเลย
ย่างขายไปตามหมู่บ้านจั่งซี้ล่ะค่ะ ซื้อบัวแดงบ่ค่ะ
อ้าย
ซื้อบัวแดงบ่ค่ะ
อะไรค่ะอุ้ยตายแล้วก็ได้ออกกล้องนะสุดเนาะ ยำบักม่วง เป็นใส่ติ๊กตอก
โอ้ยน้ำลายแตกน้ำ
ผู้ใดก่อสั่ง มันได้น้อยเลยจ้ะ
ไม่ยังว่าเอาคุณแนวคนมานั่ง เอาแนวมากัดได้ไหมหวกเถอะกูนะ คนหวกไหม
ตลาด
บ่สมมติว่าหวกว่าเน่าตะกี้ไม่กินกับผัก
เขาปลูกยังไงวะเนี่ย
มาจะได้ ปล่อยดีดีเฮ็ดหน่อยปล่อย
นี่มาว่าหน่อยเถอะ
แซ่บอยู่ปล่อยกินน้ำเหล้า
เสียสิได้มึงได้มึง
ปล่อยดีได้เมียเจ้าว่าแต่หยำหยำ ปล่อยนะเสีย
ควาย
อะไรนี่จอย
เอาเลยบ่ดี
ปลูกใส่หยังใส่บ่อใส่
อีหยังเท่าไรล่ะห้าสิบพอนั้นสิย่าง
บ่อปูนว่ะ
เลี้ยงสาดก็น้อง
มื้อมื้อ ฮอดมื้อพอดีทำหาจิ
เอิ้น อีหัน
ธรรมดา
เบส
ปลูกใส่บ่อปูนว่ะ
ก็น้องก็อยู่ไป
มันสะอาดก็อยู่ในหนองล่ะมันก็จะปลูกใส่
มันยังกินบ่กินบ่เที่ยงเนาะ นี่ล่ะของดีมันแม่ปีมันสาด
มันมันสะอาดก็น้ำหนองหมดล่ะ อืม
ในหนองบ่กล้ากินปานใดแม่น
ในหนองจะสิมีปิงเนาะมีปิงไว้ทั้งหมด
เอาน้ำเจ้าหลายเจ้ากำไว้อยู่
ก่อนล่างทั้งน้ำประปาน้ำมันก็จะปลูกใส่บ่อ
เดี๋ยวนั้น เมื่อมันกินเนี่ยก็มันกินได้ยันมันเจอกันหอด หาไม่ค่อยนะฮะเราจ้ะ
นี่เหมือนกัน
ไม่ใช่มือเราไปทงหน้าหรอก
มันมือตรงนั้นแล้ว
เพราะว่าเรากันเราอยู่เราแท้ละ
โอ้ยยังมือของวางเล่าส่วน
ของมาเราเรามา
พาพี่น้องเขาไปต่อค่ะ
จักน้อยเราก็มา ซื้อครูไปไปเอายังมั้ง
จัก
เดี๋ยวมดแดงว่า
ไปแก้มอยู่บ่
มีนรก
เอาว่ามันของสิง่ายเนาะ
อีกโดนก็จะได้กินเด้อค่ะนี่เด้อ
เอ้ยข่อยจะเอาง่าย เพื่อบอกกันมื้อ มาแล้วถึงเรา คุณ
ให้พี่น้องซีมัด
เพราะว่าเฮ็ดคิดแล้วเฮ็ดคิดแบบนี้เฮ็ดบางยิงง่ายเลย
ไปค่อยๆเฮ็ดไปมันหาหัวบัวยาก
เนาะไปลงงุ่มมันนี่หนอง
ก็ลงงุ่มแล้วดิ เราบ่ได้เฮาปลูกก็บ่ได้ปลูกได้ตลอดเด้เฮาต้องไปหาใหม่มาเรื่อยๆแหม
ก็ได้แล้ว
แม่นมันบ่ออกมันก็เน่ามันจังซี่แหม
ว่างปูนบางยิงง่ายเลยเฮ็ดเลย
นี่ล่ะทั้งบ่อทั้งอ่างน่ะลงอ่างอีกอยู่
ญาติบ่ทัน
เออ พี่น้องค่ะไปเรื่อยๆสินะ
ตั้งที่มา นี่แล้วไหลมีพ่อนมาขึ้น เอาแล้ว นี่เรากินแล้ว
เอาไป
ยังเอาเอาไปเพียงหน้าจะได้ย่างใส่
ว่าก็แฟนดีแท้อยู่นี่ไปตั้งน้อย
มีแบบกับฟันอันนี้ไปกว่า
บ่ได้ไปตะนอนเว้นดีแท้นี่แหมห่มๆให้เรา พี่น้องมาขายนี่ล่ะ
เอฟซีให้แน่ที่ซื้อ
<laughs>
มาเท่าไหร่นี่คืองามแท้
พี่น้องขายสิราคาขายดีดี
แม่ย่าแม่ย่า
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องนี่แหละ
เอฟซีเอายกโซ่
เอาบ้าน
หลายโพดมาเอา
เอาบ้านจะลองไหนเพื่อน
แล้วปลูกเอา
กูเงี้ยล่ะ
งามสวยๆอยู่ดิยายเต็ม
มีบ่มีก็ยำว่าใหญ่ไฟ
กรอบกรอบบัวกรอบกรอบ
สวยเนาะ
ใครอยากไก่หมดแล้วค่ะ
ยังหลายอยู่
นั่งปลูกเองไงนั่งปลูกเอง
ยังอยู่เอามาหามัด
นั่งปลูกเอา
คนนี่แท้ยังอยู่
มันกรอบตัว
ยังอยู่หามัด
นั่งปลูกเอาไง
จังไง
กินแบบสบายใจเลย
มัดละสิบ
นั่งปลูกให้ได้ป้าป่าน้ำสะอาด
ใส่ดิ
ว่าเจียวมาเอา
บ่มีกระเป๋าใส่ดิบ่มีถุงยาง
บ่เพียงเงิน
เฮ้ย
ทำเหนียว
ฮะ
เจ้ากล้วยพันไว้
ใจช่วยนี่
มันจะสองกล้วยพันไว้งามเนาะ
กระปุน เออ เราใช้
ระวังหลาน
ไปเอาน้องคู่
ง่าเสีย
เออไปเอามาเป็นน้องคู่อันหัวมัน
เราเจ้านี่ก็ได้ดอกแม่ตองกล้วย นั่งน้อยสิกไม่จักสีสิกนะ
ใกล้ๆหรือผู้เจ้าฮอดดอกที่เลย
เออเขาก็ว่ากันอะไรกูก็บ่ให้ห่อหรอกกูไม่ถามหาห่อเลย
โอ้ ย บ่นะ อีละอี
ยายก็ว่ากินยำหมากยังยำได้ดอกยายอันนี้กรอบ
กูไม่ถามหาห่อหรอก
อันเรื่องละสู พอดี มาบ้าน
จะเงินนี่บ่
มาหน่อย
ว่าจะเป็นหยัง อะไรเสีย กูบ่อะไรหรอกโอ้ยผู้เดียวนี่เนาะ เดียว
ยายเดี๋ยวแต่ก็เมียออกเมียแล้วแม่พาหลานเขามาเล่นที่
งานมันงาน ว่าห่อหรอกเสียม
เอาไปให้ไปเรียบร้อยเลย
ๆขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไปนี่ก็กินใช่ละ
เรา
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อย
นี่น่าอยู่ว่า
ถ้าถึงนี่ถ้าถึงปั๊มเขาปั๊มดอก
อยู่ขอบ้านเราดิ
ว่ามัน
เหลืออยู่
ถ้ามาใส่หัวก็จะ
สามมัดกี่แม่
นี่ที่มัด
กินน้ำเขาดอก
สี่มัดไป คนละมัดสองมัด
ถ้าอันนั้น อันนั้นนั่นคือบ้านระเบีย
เอาแล้วก็มายูทูบของเราเนาะเห็นบ่ลุงพล
ก่อนมาบอกก่อนว่านเนี่ย ย่าค่ะ
ฮะ
ไม่ได้มาบอกก่อนว่านก่อนว่านก่อน
อีหลอดอีหลอด
เออก่อนมาบอก
เป้าพัก
ยายอันแล้ว
โซ่ไปหากูจะมาก็เหิง
แต่นี่อัน
ทางว่าอยู่นี่เป็นปีแล้ว
เรียกกันละ
ไปไกลแล้วไม่เห็น
เออ
อัน
กันเนาะ
นี่ไงสู้มาที่ใส่ละสายสายบัวสันนี่จะสายบัวดำไม่รู้
บอกเขาน้อยอ้วนมาเอาทั้งอ้อยสิมาเอา
เดี๋ยวจะ
อีหลอดว่าบัวข่อยอยู่หันหมู่บ้าน
กูเอาไว้มา ผู้อื่นเขาสิไม่กิน
เอามาพี่
ไปเอาไปไม่เอาไป
มาพี่
ไปเอาไปขายเอาไปลงยูทูบไปขายพูดตักพูดน้ำ
ผู้อื่นสิไม่ได้กินกูว่า
ไอ้ฟันพื้นอยู่
แม่กับไม่เฮียใช่ยัง
เอาอันจับใส่เนี่ย
ตัวละสิบเอา
แล้วบางคนนางฟันเพื่อนเนี่ย
นอนอ่อนนี่พ่อ
เออ
นางฟันเพื่อน
เอามาตะโดนอะไร
พุ่นผู้ไทยอันนั่นก็ไทย
เออ
มัดอะไรก็
มาละสิบบาทจ้า
เออ
ใช่ตัวเรา มาขายสัตว์ก็ได้
เอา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 ตีนสินได้ได้ทาย
ไปสองเงี้ย
วันละ
ยูทูบ
นก็เบิดดอก
สิบ
ไปยึดพอ
ไปอีน้อยซะสองมัด
เอาชั้นใต้ได้ได้ทายยูทูบกัน
แค่วัน แค่วันแบบยัง
ไอ้พี่ลอยสัตว์ ทุกวันว่าไม่กูได้เด้อ
นั่นเด้แล้วนอนอยู่
พี่น้องเหลืออีกสองมัด
ยายวัน
เอาใส่ยันนั่นไว้เด้อ
ฮะ
ใส่ถุงยางใส่ตู้เย็นไว้
วัน
ทุกอย่างใส่ตู้เย็น
ย่าย
บอกว่าว่า
เด้อ
โอ้ยกระสั่นใส่ไว้ตัวน่ะ
จะไปใส่น้ำแช่เด้อ เออ
นางฟัน
จะไปน้ำแช่เด้อ
ฟันฟื้นหน่อย
นี่ค่ะเป็นขาย
เศร้าแล้วฮะน้อยบ่ไหวทั้งเลขกันเนาะเจ้ามากินกับสามศพอยู่นี่สนอก
ใจไม่ใช่ สามถุงพุดเลย
มาท่านได้ใจ
ไม่เยอะจักบาท
มื้ออื่นเช้าเสียอีผลเอาไปใจ
ไปไหน
เรียกปาก เอาเข้าไป
ไปไม่ได้ขายเลย
พักเข้าไป
เดี๋ยวสองมาเอาไปป้าน้อยป้าดี
เขาก็ว่าคอยกินงดละ
ว่าสิหา
วันนี้เขาว่าเขาฟันดีไปเรื่อยไม่ได้ฟันดี
เพื่อดีลูกเรียบร้อยครับว่าถ้าแต่เพื่อดีร้อยครับว่า
ที่นี่กูพักในทั้งเลย กูโซ่ดอกไม่มีกูพัก
อย่างว่านี่ล่ะเจ้าฝันไปพะนะบ่สนอก
เดี๋ยวผู้เฒ่าพอกัน
บ่ฝันง่ายดอกสนอก
ค่ะพี่น้องไปขายต่อค่ะวันนี้
เจ็ด
เหลือสองมัดค่ะเหลือสองมัด
เออ ไปละนาย วันนี้แห้งกามากากับนี้มือเตาไปเบิดเลย ไปละเงินจะฟอง
ท่านได้ออกบาทอยู่พี่น้องเอ้ยมาตอนนี้กับเบิดแล้ว มันดื้อมันดื้ออีคานเอามันหยอ
เอาเอาไม่จมให้กิน
เหลืออีกสองมัดค่ะเหลืออีกสองมัด
โอ้ยนายมันอยู่ใส่แม่เอ้ยหัวมันนั่นล่ะ
คลิปบ้านๆนะพี่น้องคลิปบ้านๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจเด้อพี่น้องคลิปนี้พาไปน้องหาขายบัว
ใช้ซองมาตุ่
เหลือสองมัดเฮ้ยเบิดแล้วค่ะพี่น้องขอบคุณเลยค่ะ
ใช้ตรงอย่างเลย
ขอบคุณค่ะ
ข้างหนึ่ง เรื่องอย่างที่ตีอยู่ก็เลยถอดแรงนะ
โอ้ใส่อ้างเลยวะเตี้ย
แม่
โอ้ยยายติ๋มบ่มีเงินผู้ใดสิมีเงินเนาะยายติ๋มเราซื้อกินบ่เป็น
ขอบคุณค่ะ
เบิดแล้วพี่น้องเบิดแล้วค่ะเดียว
กลับบ้านกันเลย
เอาใจแล้ว เอาว่าวิร้อยกับเบิด
เจ้าว่าไว้ทายเพราะยี่ขีดกินเลย
วี วีล่าก็สองพัน
อืม
อีนางน้อยโทษ
ยัง
ค่ะพี่น้อง
แท้มัน
ปลูกปลูกใส่อ่างปูนเตีย
กลับบ้านค่ะวันนี้
อ้างปูนก็มี
อ๋อ
ใส่ถังก็มี
อ๋อตลาดคือเฮ็ดพอเนาะออกออกง่ายๆที่กว้างๆเฮ็ดออกไป
เรา เป็นแดดว่าอะไร
ถ่ายรูป
<laughs> เออฮะ
ถ่ายรูปกับพี่
เป็นแดดมันห่อนมันติดเปื่อย
โอ้เอาผาสะแลมนะ ผาสะแลม ผาสะแลมปลูก
ใส่รางเลยไม่เป็นอย่างมีแตะวันทาง
<laughs> นั่นละ
จักวันของเล่นเล็กน้อยจักวันรถ
ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง
พี่น้องหมดแล้วกลับบ้านค่ะบัดนี้
สิบอยนั่งหน่อยดอกกันกันมันมีสิบอยมันโทษไปเลย
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจในเด้อพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ได้สามสามร้อยสิบบาทค่ะพี่น้อง
หมดแล้วแม่เอ้ย
<laughs> กลับบ้านนะคะพี่น้องบ๊ายบายค่ะ
ก็ดี
น้อยมันมักอยู่
แม่น